ขอกินน้ำเปล่าก่อน พอแล้วใส่อะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ เวลากินมันก็จุกจมูกสิ
ให้มันจุไปเลย
เอองั้นเธอก็กินต่อ กดแล้วใช่ไหม
เอาแล้วจะได้กินน้ำโค้กไหมเนี่ย
ไม่กดหรือยัง
กดแล้ว
เอาเหรอ กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องจ๋ามากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้องจ๋าอาหารแบบบ้านๆจ้ามื้อนี้เนาะก็จะมีไข่ไข่เจียวนะจ้าฝีมือไอเซียนด้วยจ้า แล้วก็จะมีผัดผักใส่หมูจ้าอันนี้ซื้อสามสิบบาทพี่น้องได้เยอะไหมจ้า <laughs> โอเคมากินข้าวน้ำกันเลยจ้า
ครับสวัสดีครับ
กินแบบง่ายๆพี่น้องจ๋าชีวิตแบบบ้านๆเนาะบ่ต้องกินอย่างเลิศเลอ perfect หรูหราหมาเห่าดอกพี่น้อง กินพอห้องปากเออกินพอห้องท้อง <laughs> อืม ครับ ใส่น้ำตาลเหรอ
ใส่น้ำตาล
เนี่ย
โน่ไป
ไม่หวานนะ
โอ้ หวานชูรสเนาะ น้ำปลายังไม่ได้ใส่เลย น้ำปลา
อืม กินซ้ำนี่ก็แซ่บพี่น้องเวลาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆน่ะ กินหยังก็แซ่บไปเบิด
ผัดใส่บุกสลีแอะ
พี่น้อง ข้อยสิเว้าอันนึงให้ฟัง ตะกี้เนาะข้อยอยู่บ้านหั้นนะ พี่น้องข้อยนี่แหละ เขาบอกว่าเป็นกระเทยฮะสิบ่มีลูกบ่มีเต้าบ่มีผัวบ่มีอนาคต ว่าซั่น คิดแนวใดมาเป็นกระเทยก็เว้าแต่ข้อยแนวนี้เด้พี่น้อง อันนี้เอ้ยน้องป้องปายเด้ บ่แม่นคนในครอบครัวข้อยเด้พ่อแม่ข้อยนี่บ่เคยเว้าเด้พี่น้องแต่เอ้ยน้องข้อยนี่ เว้าคำนี้ขึ้นมาแล้วข้อยก็คิดในใจ มันบ่มีอนาคตลูกเต้าก็บ่มีบัดเฒ่าแก่มาไผสิเลี้ยงสิเบิ่งว่าซั่นอืม มันก็แม่นแหละพี่น้องมันก็บ่มีลูกบ่มีเต้ามันก็เว้าถูกอยู่ดอก เฒ่าแก่มาไผสิเลี้ยงสิเบิ่งข้อยสิบอกคนเฮาตอนยังมีเหือมีแฮงเนาะ เฮ็ดงานหาเงินไว้หลายๆซื้อไร่ซื้อนาซื้อที่ซื้อดินไว้ซื้องัวซื้อควายไว้พี่น้องบัดสิตายหาบ่อึดต่อคนมาเบิ่งลูกหลานพี่น้องก็บ่อึดต่อคนมาเบิ่งพี่น้องคิดคือข้อยบ่ ไผมาเบิ่งมาแยงก็ให้เขาไปเบิดทั้งเรือนทั้งซานดินดอนตอนหญ้าให้เบิดเลยข้อยว่าจั่งซี้นะ คำนี้ยังอยู่ในสมองข้อยตลอดบ่เคยลืมเลยคำว่าเป็นกะเทยบ่มีอนาคตดอกลูกผัวก็บ่มีเออคิดได้ไหนมาเป็นกะเทย พ่อข้อยแม่ข้อยบ่เคยเว้าเด้พี่น้องมีแต่เอื้อยน้องพี่น้องญาติกันเด้เว้า มันก็เลยฝังอยู่ในใจเนาะ เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกว่าบ่มีหยังดอกตอนนี้ผู้ข้ามีเหือมีแฮงผู้ข้าก็ต้องดิ้นรนเนาะ หาไว้ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่มีไผเบิ่งไผแยงบ่มีเงินบ่มีคำแฮ่งสิยากเนาะพี่น้อง ก็เลยนี่แหละกินข้าวมืดค่ำเพื่อแล้วเวียกนำคอกงงคอกงัวกับพอแฮงพี่น้องจ๋าเออ ก็บ่เคยเว้าผู้ใดฟังเลยพี่น้องหาก็เว้าออกคลิปคลิปแรกเลยนี่แหละที่เว้าอันนี้ออกไปนี่บ่ฮู้ว่าคนที่เบิ่งคลิปเขาเจ้าสิฮู้ตัวอยู่บ่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะมันหลายปีแล้วเนาะ หลายสิบปีแล้วเขาเจ้าอาจสิลืมคำเว้าเขาเจ้าอะไรก็ได้เนาะ อืม คือหน้ามันนะ
จะอาบน้ำใหม่
โทรศัพท์ก็มักเด้งเด้อพี่น้องเด้อ ความจำเต็ม
ๆอ๋อตรงก่อน
เออก็ส่งไง เมื่อวานเว้าอยู่ในนี้แหละมันไปเบิ่งหน้าจอบ่มีหยังพะนะโอ้ยโคตรเพอ ซุมื้อนี้เขาก็บ่ได้เว้าหยังแล้วแหละพี่น้องแต่ก่อนน่ะเขาเว้าอยู่ไอ้น้องตอนที่เฮายังบ่ยังบ่ใหญ่นะยังเรียนอยู่ม สี่ ม ห้าพี่น้องจ๋าเขาจะเว้ากับเฮาคำนี้ ซุมื้อนี้มาอยู่กับแฟนก็หกปีแล้วเด้พี่น้องมีเฮือนมีซานอยู่ ดินดอนตอนหญ้านี่บ่แม่นของแฟนก็จริงอยู่ เป็นของย่านะพี่น้อง ของย่าของแม่อาเนาะจะเอิ้น
นะ
น้าน้าเนาะเออแม่น้าเพิ่นเอิ้นแม่น้ามีศักดิ์เป็นน้องสาว ของแม่เพิ่นน่ะนะพี่น้องดินดอนตอนหญ้าที่อยู่นี่บ่แม่นของแฟนดอกและก็เฮือนซานนี่ก็ย่าเฮ็ดให้ข้อยก็ถือว่าข้อยนี่เป็นกระเทยที่โชคดีเด้พี่น้อง เออ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้อยู่แล้วก็ให้อยู่ดินดอนเพราะว่าย่าข้อยอยู่สหรัฐเพิ่นบ่ค่อยมาประเทศไทยดอกเพิ่นก็เลยให้หลานชายนี่มาอยู่เพราะว่าหลานชายนี่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยนะพี่น้องจ๋าก็ถือว่าโชคดีเด้พี่น้อง อืมเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้มาอยู่ในดินดอนตอนหญ้าเว้าง่ายว่าเพิ่นส่งให้เฮามีตีนมีมือเนาะให้เฮามีเบิดซุสิ่งทุกอย่างแล้วก็ให้เฮาหาเองบัดนี้ ดิ้นรนหาเองต่อสู้กันเองนะเพราะว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพสิบกว่าปีก็บ่ได้ประสบความสำเร็จหยังเดะพี่น้องมีแต่หนี้แต่สินเดะเว้าอีหลีเฮ็ดงานกรุงเทพเงินเดือนหมื่นกว่าบาท อืม กลับมามีแต่หนี้บัตรเครดิตหามาอยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้ยังใครอยู่ อันนี้ก็สำหรับใครอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะเพื่อจะมีแรงบันดาลใจนะพี่น้องอยากกลับมาอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาเนาะหนึ่งแหละคันแม่นอยู่บ้านข้อยน่ะข้าวน้ำตำปลานี่บ่ได้ซื้อเพราะข้อยมีไร่มีนาเฮ็ดเนาะแต่อยู่นี่อะได้ซื้อกินเพราะผัวข้อยบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะอืม แล้วก็น้ำนี่ก็ได้ซื้อเนาะซุมื้อนี้แต่ก่อนกินน้ำฝนนะพี่น้องเนาะต้มใส่โอ่งแดงไว้ แต่อยู่นี่ก็ได้ซื้อคือกัน แต่มันดีอย่างหนึ่งคือรายจ่ายมันน้อยลงค่าเช่าเราบ่ได้จ่ายเนาะเราบ่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน แล้วบัดนี้เว้าง่ายว่าอยู่บ้านผัวข้อยนี่มันมีงานรับจ้างตลอดพี่น้องจ๋างานรับจ้างทั่วไปหั้นนะเขาเจ้าเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็มีตลอดพี่น้องคำคนบ่ขี้คร้านหาบ่อดอยู่นี่ฮะ แต่คันแม่นเป็นเป็นหยังว่ามีไร่นาตากล้าคือบ่พากันไปอยู่นครพนม นครพนมบ้านข้อยก็มันบ่เจริญพี่น้องมันบ่มีงานประจำมันต้องได้เฮ็ดแต่นาหั้นนะแต่ผัวอยากอยู่หนองคายอยากอยู่บ้านเพิ่นเออเราก็ตามใจผัวเนาะก็มาอยู่แรกๆก็ลำบากหน่อยเนาะอืม
บ่มีงาน
บ่มีงานบ่รู้จักไผอีก
เป็นโควิดพร้อม ช่วงนั้นมีโควิดระบาด
เปิดก็เสียงดังๆพอผู้ค้ารู้จักคนหลายแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็บ่มีแต่คนมาฮ้องพี่น้อง อืมมีเวียกมีงานหม้องนี้หม้องนั้นเด้อมื้ออื่นมื้อนี้มื้อนั้น อืม มีเวียกตลอด อ่าช่วงนี้เก็บพริกก็จะมีตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเก็บพริกแปดเดือนพี่น้องช่วงพริกหลายๆไปเก็บซุมื้อนี่ก็รายได้ดีเด้พี่น้องเก็บพริกน่ะเก็บพริกกิโลละสิบบาทน่ะรายได้ดีเพิ่นเก็บพริกก็มาหักข้าวโพดบัดนี้หักข้าวโพดนี่ก็หักรับเหมาเนาะพี่น้องเนาะหักข้าวโพดเก็บพริกเสียหญ้าบักเล่นเออมันมีงานตลอดพี่น้องจ๋างานเกี่ยวข้าวอยู่นี่ก็วันละสี่ร้อยหลายค่าแรงมันแพงกว่าบ้านข้อยนะพี่น้องแล้วก็ความเจริญ ความเจริญมันเจริญกว่าบ้านข้อยเนาะข้อยก็คิดว่าข้อยตัดสินใจถูกแล้วที่อยู่กับผัวอยู่นี่สิทุกข์สิยากส่ำใดก็อย่านะพี่น้องเนาะอันนี้มาเว้าสู่ฟังเด้พี่น้องเอ้ยจักมากินข้าวหรือมาเว้าสู่ฟังอ้าวอืม สำหรับผู้ใดที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้องอย่ากลับมาอยู่บ้าน เก็บเงินไว้จากก้อนแล้วมาซื้องัวเลี้ยงอยู่บ้านพี่น้องจ๋าอืมมาซื้องัวเลี้ยงเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหมดคือกันแหละ ก็ตั้งใจเก็บเงินจักปีนึงแล้วก็มาลงทุนมาอยู่บ้านเฮาสบายใจเด้พี่น้อง อืมสบายใจก็อยู่กรุงเทพเป็นลูกน้องเป็นขี้ข้าเขาเด้ คือซุมื้อนี้ผู้ข้านี่รู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิตแล้ว บ่ต้องร่ำบ่ต้องรวยดอกแค่บ่อดบ่อยากมีอยู่มีกินหน่อยเนาะ
แม่น
บ่อดบ่อยากมีอยู่มีกินหนี้สินก็มีจ่ายแบบนี้นะ <laughs> มีจ่ายเขาซุเดือนซุเดือนก็ โอเคแหละทุกคนมันมีหนี้มีสินเบิดแหละพี่น้องไผบ่มีหนี้ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ มื้อนี้ค่อนข้างที่จะเว้าเก่งเว้าเป็นเด้พี่จับหัวข้อย
แม่น
อืม
เอาบ่เข้า
ข้าวกินกับปีนี้ดีแน่เพราะว่าค่อยไปเอาข้าวกินมาจากบ้านค่อยนครพนมพี่น้องจ๋า เขาเจ้าเฮ็ดนาค่อยนะ นาค่อยอยู่นครพนมแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็ให้ข้าวมา ปีละสิบห้ากระสอบ สิบห้ากระสอบกินสองคนกับผัวบ่พอกินได้พี่น้องบ่กุ้มปีได้ บ่กุ้มปีก็ยังใครอยู่ดีกว่าเราซื้อตลอดนะ ช่วงนี้ก็เบิดแล้วข้าวกะ ก็ยังดีอันนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลพี่น้อง ในคนละครึ่งก็ไปเอาข้าวมา เนาะคนละแปดร้อยบ่รอบนี้
โอ้
คนละครึ่งเอาก็ไปเอาข้าวมาเอาแต่ข้าวอย่างเดียวเลยเอามาไว้เอาข้าวเอามาม่าไว้ มาม่าปลากระป๋องน้อยเนาะ
แม่นแม่น
มาม่าปลากระป๋องข้าว
ของใช้
บักพริกน้ำปลาผงชูรสนะพี่น้องแป้งนัวนี่แหละ น้ำตาลเนาะ เราต้องไปเอาไว้น้ำมูกน้ำมันนะพี่น้อง คือบ่ไปเอาเป็นเงินเป็นอย่างเด้อันนี้ว่าออกไปเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าโลกทรงโลกสวยบางคนเขาเจ้าก็ไปเอาเป็นเงินเป็นคำเนาะ เงินคำเอามาใช้คาเดียวกับเบิดบางเทื่อใช้แนวไร้สาระแต่อันนี้เรายังได้มาใช้ในครัวเรือนนะพี่น้องผู้ค้าคิดนะนี่นะ มื้อนี้ไปซื้อพัดมาก็เลยพากันหุงข้าวกิน แรกก็ว่าจะกินข้าวเหนียวน้อยเนาะ
แม่น มาขอไว้แล้ว
ถ้าอย่างตัวหมามัน
อืม
ถ้าข้าวในตู้เย็นบ่มีของมันเลยบ่ ข้อยว่าข้อยอะโชคดีกว่ากะเทยหลายๆคนเด้อพี่น้อง ข้อยนะมีแฟนก็ข้อยก็ถือว่าแฟนข้อยน่ะดีทุกอย่าง ดุหมั่นขยันเนาะ บ่ได้เอาเปรียบเราจักอย่าง อืม แล้วก็ ญาติพี่น้องทางแฟนแรกๆมาอยู่ก็รู้สึกว่าดีเนาะสักพักก็เริ่มมีปัญหาพี่น้องจ๋าเริ่มมีปัญหาเราก็เข้าใจสถานะของเราหลายเราทำใจไว้แล้วนะก่อนเราที่เรามาสิมาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้สุงสิงกับผู้ใดเนาะ เราก็อยู่ไผอยู่มันพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็อย่าผู้ใดมักก็ ก็อย่านะบ่ได้สนใจหยัง เราต้องเข้าใจสถานะตัวเองเนาะเราต้องพร้อมที่สิรับมือกับมันตั้งแต่เราตัดสินใจที่มาอยู่กับแฟนแล้วพี่น้องจ๋าอันนี้ผู้ข้าเว้าให้ฟังเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ซุมื้อนี้ก็รู้สึกว่า happy แล้วบ่ต้องมีเงินมีทองมากมายบ่ต้องเลิศเลอ perfect แค่มีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ความสุขของผู้ข้าก็คือว่ามีช่อง YouTube นี่แหละพี่น้อง มีความสุขเด้ช่องนี้ถึงสิยังบ่ผ่านกฎก็มีความสุขแล้วเพราะว่าหยังผู้ข้ามีสองช่องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะอีกช่องหนึงก็คือช่องเฮือนบายสีพัชชาเนาะพี่น้องจ๋าช่องนั้นก็ต้องขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็ได้รายได้มาเป็นปีแล้วนะเนาะ
ยัง
อืม เกี่ยวกับพวกงานใบตองพี่น้องงานใบตองงานฝีมืองานดอกไม้ เนาะใครสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้าช่องเฮือนบายสีพัชชาพี่น้องจ๋าส่วนช่องนี้ก็สิเกี่ยวกับการกิน กับ กิจกรรมแต่ละมื้อเนาะมีเวลาก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังแหน่ไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ก็สิมาอัปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า อ่าบางเทื่อเฮาก็สิได้ถ่ายแบบบ่เป๊ะบ่เป๊ะปานใดคำเว้าคำจาหรือว่าเรียบเรียงคลิปนั่นนี่นะพี่น้องเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเนาะคลิปนี้ก็เว้าหลายแล้วพี่น้องสิไปแล้วเด้นี่กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปแล้วพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ